สวัสดีครับเพื่อนๆ สวนลุงโอวันนี้จะพามาดูปัญหาของ เรื่องมันอีกแล้วนะครับ ด้วงงวงมันเทศ อันนี้เป็นมันที่ผมซื้อมานะครับ สั่งซื้อมา มันจะมีลักษณะรูเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะฮะ เล็กๆเล็กๆเงี้ย อันเนี้ยคือด้วงงวงมันเจาะเข้าไปไข่แล้วนะครับ พอมันไข่เสร็จ พอมันเป็นตัวหนอน ตัวหนอนมันก็จะเจาะเข้าไปข้างในเนื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าตัวนี้ให้ดู เนี่ยมันจะอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับ จะฝังตัวอยู่ข้างใน ประเด็นก็คือถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะครับ บริเวณที่ มีรอยเจาะของแมงนี่ครับ หรือว่าบริเวณที่แมงไปนะครับ มันจะเกิดความช้ำเยอะกว่าเห็นไหมครับ สังเกตดูนะ ส่วนที่แมงไม่ได้กินเนี่ย นะฮะ มันก็จะไม่ เป็นอะไรนะครับ เนี่ยบริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีปกติเห็นไหมครับ สีปกติ แต่บริเวณที่แมงมันเข้าไปทำลายเนี่ย นะ สีมันก็จะเปลี่ยนครับ จะเกิด ความช้ำเยอะกว่าเมื่อสัมผัสกับอากาศนะครับเห็นไหม อันนี้แหละครับที่จะทำให้มันที่เราปิ้งนะครับ มันเนื้อมันจะไม่ฉ่ำเนื้อมันจะแข็งๆด้านๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นนะกลิ่น เหม็นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปทอดเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาเฉือนเอาตรงที่มันเสียออกเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีผลเลยเพราะว่าผมเคย ลองเอามัน ส้มแครอทเงี้ยที่มีปัญหาแบบนี้ครับ ที่สั่งมาแล้วมีปัญหาแบบเนี้ย เอาไปลองทอดเฟรนช์ฟรายดูก็ให้รสชาติที่โอเคนะครับ อร่อยดีเหมือนกันนะครับ ไม่มีกลิ่นของเสี้ยนดินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้เนี่ยให้ ถ้าไม่อยากเสียความรู้สึกเอาไปอบนะครับก็ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยเอาไปทำเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับ เอาไปทำเฟรนช์ฟราย หรือว่าเอาไป ทำขนมอื่นๆนะครับเอาไปอบนี่ confirm คือไม่ work นะครับเพื่อนๆซื้อมันก็ลองสังเกตดูนะครับว่า ไร่ไหนโอเคหรือไม่โอเคสำหรับผมนี่ถ้าเกิดไร่ไหนที่โอเคนะครับ ที่มันโอเคนะครับ คือ ไม่ค่อยเป็นแมงเงี้ยผมก็จะติดลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ ก็คือให้เพื่อนไปซื้อตามได้เลยนะครับ แต่อันไหนที่ผมซื้อมาแล้วเป็นแมงผม ก็จะไม่ ให้เพื่อนดูเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนที่ผมล้างและคัดออกมาแล้วนะครับ คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือถ้าหัวใหญ่นะครับ ถ้าหัวใหญ่เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีรูแมงเจาะบ้างเล็กน้อยนี่นะครับ แมงก็จะไม่เข้าลึกไปถึงตรงกลางนะครับ คือถ้ามันไม่แก่มากเกินไปนะครับ มันก็จะมีส่วนเนื้อที่ทานได้ค่อนข้างจะเยอะกว่าหัวเล็กๆนะครับ เวลาเพื่อนๆไปซื้อนะครับ ก็อย่าลืมตรวจสอบดูหัวมันด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเสียเงินแล้วก็เสียความรู้สึกในการ ทานมันเผานะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวนลุงโอด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องสวนลุงโอด้วยนะคะ